สัพเพกาเมจรูเปกิริสิกรตเต ตันตริเกวิมาเนติเประเตจะคามิกรุวนาคาเนกิหะวัตุมิเกเต มาจยันตุเทวาชระทละอิสเมยขะคันทัปปนาคาติตันตาตันติเตยัง มุนีวระวัจนังตาทโวเมตุนันตุธัมมัสสวนการโรอายมทันตาธัมมัสสวนการโรอายมทันตาธัมมัสสวนการโรอายมทันตาชยาชยะอิติปิโสภควาข้าพเจ้าขออัญเชิญ คุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสงฆ์เจ้าคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์เจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเทวดาทั้งหลายอินทร์พรหมทั้งหลายเทพเจ้าทั้งหลายไม่ว่าหญิงว่าชาย ที่อยู่ณสากลโลกมนุษยโลกเทวโลกจงมาช่วยอำนวยพรอำนวยโชคอำนวยชัย พุทธาภิเษกรักษาโรค ให้ขลังและศักดิ์สิทธิ์ผู้ใดรักษาและหายจากโรคภัยไข้เจ็บ ข้อหามยามป่วยกิโลโคไรอับปีจันไรเสด็จจันไรสิ่งเวรเวร เขาเข้ามาตั้งแต่หัวจนเท้าเท้าและสวยมาไรหายไปสิ้นขออัญเชิญบารมีแก้วมรกตเรื่องพระองค์ผู้รักษาดังปาฏิหาริย์ให้หายป่วยหายไข้ภายในสามวันเจ็ดวันให้หายป่วยหายไข้ภายในสามวันเจ็ดวัน ข้าพเจ้าขออัญเชิญบารมีบรมครูพระผู้ทั้งร้อยแปดตนปู่ฤาษีนารอดปู่ฤาษีนารายณ์ปู่ฤาษียอดเงินปู่ฤาษียอดทองตลอดจนถึงท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ทิศท้าวเวสสุวรรณโนท้าววิรูปักษ์ท้าววิโรท้าวกัสรสพระราหูเจิงเจิงเยี่ยมลงมาอำนวยอวยพรอำนวยอวยโชคอำนวยอวยชัย ให้น้ำมันจงขลังและศักดิ์สิทธิ์ จงขลังและศักดิ์สิทธิ์จงขลังและศักดิ์สิทธิ์รักษาที่ใดและให้หายป่วยหายไข้ภายในสามวันเจ็ดวัน